โอเคฮะทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมพาทุกคนเนี่ยไปดูพาไปดูของเล่นสิ คิง UR ห้า ตัวทุกคน ก็เป็นเหล่าชายฉกรรจ์ที่จะพาโซนิเนี่ยไปดูของเล่นนะทุกคนโอเคมาเราจะมาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยคิงห้าตัวเนี่ยใช้อันติกี่ครั้งนะทุกคนใครคิดว่าเกินสิบครั้งก็คอมเมนต์มาได้ทุกคนมาทำการไปเริ่มดีกว่าเนาะฝ่ายน่าสงสารตอนนี้จะเป็นอัศวินจักรกลนะทุกคนเพราะว่าต้องรอนานหน่อยไงก่อนว่าจะโจมตีไงแต่ยังดีฮะที่ไม่ใช่คิงหกตัวนะทุกคนถ้าคิงหกตัวนี่คือไม่มี damage ทั้งทีมอะเอาบอกเลยเอานะเทนูฉันจะพาไปดูของเล่นเอง ช่วยเอานายอันนี้สิช่วยช่วยช่วย มาทุกคนส่วนนี้นำการเปิดก่อนนะทุกคนนะว่าความเร็วสุดไงแต่ว่าเราควรใช้แค่คู่ในพอฮะทุกคน จริงๆโอเคฮะสองล้าน damage นะทุกคนจากนั้นก็คิงเอนจี้ให้สุดยอดไปเลยไงทุกคนลองเดาเล่นๆดูได้นะว่าไหนของผมอะโอเคฮะฝั่งสังหาไปฮะ damage เนาะแล้วคิงเอนจี้ซ้ำต่อเนื่องนะทุกคน รอบที่สองนะแล้วก็รอบที่สามต่อเลยไงกระหน่ำแล้วกระหน่ำอี แล้วก็หาผลสังหารไปรอบหนึ่งนะทุกคนเฮ้ยโซนิกใจเย็นนี่ นายจะปิดชีพคิงไม่ได้รอบที่หกไปเลยไงผมไม่แน่ใจนะผมอ่านถูกหรือเปล่านะผมขึ้นซับให้แล้วกันผมคิดว่านะ ไม่น่าอยู่ถึงว่ะเพราะว่าโซนิกน่าจะปิดชีพเลยอะรอบที่แปดฮะแล้วก็รอบที่เก้าไปเลยผมลืมไปแล้วว่าว่าคิงสี่ตัวเนี่ยใช้เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ละรอบที่สิบไปแล้วเนาะ รอบที่สิบเอ็ดฮะรอบที่สิบสอง <laughs> โคตรนานอะทุกคนดูดิรอบที่สิบสามไปเลยไงโอ้โหโคตรนานจริงนะ รอบที่สิบสี่ไปสวยฮะคือแต่กรยืนรอความตายแล้วน่ะเรียบร้อยฮะปิดชี่อย่างสวยงามไหมทุกคนช่วยได้เศษคีมาหนึ่งอันโซโอ้โหด้วยความที่ว่าผมกลัวว่าคลิปมันจะสั้นไปเนี่ยผมต้องทำการนี่เลยไงทุกคนทำการนำทีมเนี่ยไปสู้กับคนที่มี King Engine นะทุกคนแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยต้องมีอยู่แล้วเนาะมา มาไหนดูซิใครที่ active ดีสุดวันนี้น่าคุณแตมี่เองจ้าเหรอมาคุณแตมี่อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวที่เหลือค่อยสู้นะรอแป๊บนึง มาคุณแตมี่มาทุกคนสมัยเขาหน้าการเปิดก่อนนะทุกคนมา speed เขายังเร็วเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะทุกคนเราไปไม่หวนวนมาใส่ผมมาทุกคนปิ้งปิ้งปังปังมาหนึ่งที่ปังหนึ่งที่สิบแปดล้าน damage ทุกคนโอเคไหวอยู่ไงแล้วก็คิงเอนจินเสียงความหวังมาทุกคน แล้วก็คำเบิกคำลาลมดาวมาขอดูพลังของเจ้าหน่อยสิ สี่ร้อยสิบห้าล้านโอ้ my god ตายสองตัวเหรอแล้วก็แซ่ว่าลายภูเขามา ลบโลกด้วยไงประเด็นโหแย่แล้วว่ะ แล้วก็ของลูกไฟจากฟินิกแม่มาทุกคน ถ้าผมได้ทำการเปิดก่อนบ้างก็คงจะดีนะโถเอ้ยเสียงความหวังมาทุกคน แล้วเปิดทำแล้วลมดาวมาปิดฉากเลยไหมเนี่ย เหลือสองตัวละ เรียบร้อยทุกคนโอ้ยยังรอดอยู่อ่ะโอเคยังรอดอยู่ฮะ นะขอปาดหนึ่งปาดสองมาเนาะ ปาดหนึ่งมาปาดสองมาสิบล้าน damage ทุกคนตายหนึ่งตัวนะแล้วก็หลบหลีกนิดนึงแล้วก็หงลูกไฟมาซ้ำต่อเนื่อง เปี้ยงโอเคฮะห้า damage แล้วคงปิดฉากด้วยบาทาและเงาโกยสึสินะแส่ฟาดลายภูเขา ห้าสิบเอ็ดล้าน damage ทุกคน มาคนคนต่อไปก็จะเป็นใครดีเอ่ยเนี่ยขอดูหน่อยสิซีโดล่ะไหนดูสิ อ่ามีอะตอมิโอเคเดี๋ยวเจอคลิปหน้าแน่นอนทุกคนคนที่มีอะตอมิเนี่ยผมการมาสู้คลิปหน้าแน่นอนทุกคนผมบอกเลยเพราะว่าผมทำการนำอังมาสู้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณอาซึมะคุณอาบะมาฮะอาซึมะนายมีหรือเปล่าอะตอมิอ่ะไม่มีฮะโอเคคนนี้แหละจันไอเมียอะตอมิสินะโอเคผมจำชื่อไว้อาบะอาบะก็มีฮะส่วนใหญ่มีแต่ความอะตอมินะเนี่ย เดี๋ยวเจออังแน่นอนคลิปหน้าผมบอกเลยมาคุณอาซึมะโอ้ผมว่าผมใช้ฮาคิสังเกตได้เลยเนี่ยมองเห็นอนาคตเลยเนี่ยผมจะเจออะไรบ้าง เออในอนาคตมันคงเจอศึกหนักสินะมาคนตามที่ผมทำการคาดไว้นะทุกคนผมทำการเละแน่นอนโดนโบนล้อคำเบิกคำรามด่มน้ำน่าจะหายนะแต่ว่าเราจะไม่ยอมแพ้ไงมาแล้วไม้ไม่หมูมาฮะ ปิ้วปิ้วมาหนึ่งที่ปั้นหนึ่งทีสิบเจ็ดล้าน damage คนยังพอไหวอยู่แล้วก็ขึ้นจิบยี่ซ้ำไปคือจิบยี่ ปั้นหนึ่งทีฮะยี่สิบล้าน damage แล้วก็ระเบิดมาฮะทุกคนโอเค อือหือ หาสองอีกแล้วเหรอคิงไม่ออกลงเลยนะแล้วเสียงความหวังฮะทุกคนกลายเป็นเสียงความตายไปแล้วเพราะไม่มีฮะในไง โซโลโฮโช ขี่ปนาวุธมา stun ด้วยไงบาเดนอะแรงไม่พอ stun ด้วยสองตัวฮะซูริวโดนด้วยนะ แล้วก็คือจิ๋วยี่มาต่อเนื่องอีกรอบนึงอือหือไอ้ว่าที่ผมทำการไปสู้มาเนี่ยคือผมแทบไม่ได้ออกเลยนะผมบอกตรง คือแบบแทบไม่ได้ออกเลยไง แม้แต่ขยับนิดนึงอ่ะยังไม่ได้ขยับเลยผมบอกแค่นั้นแหละ ในคีเอนจี้เขามอบเสียงความตายมาให้ผมมาทุกคนเป็นนักวิ่งแล้วเหรอ เรียบร้อยคน stun อีกแล้ว แล้วขึ้นจีบหัวยี่ฮะทุกคนโอ้โห ทัศบากิซังผมไม่ได้ออกเลยนะน่ะ เยซากะใส่ทัศบากิผมด้วยโอ้โห เรียบร้อยแล้วคนเละดิ แล้วคือจีบยี่มาซ้ำต่อนะทุกคนแล้วก็อย่าบอกนะว่าเสียงแห่งความหวังมาอีกรอบนึงแล้วก็มีโอ้โหอีกแล้วเหรอมีทนายอีกแล้ว สตาร์สามรอบเลยอ่ะเพื่อนนายจะโหดเกินไปละ โอเคคนนี้ก็พอละทุกคน แค่นี้ผมก็แบบรู้ซึ้งหนึ่งไข่ต้มแล้วเนี่ย นายมีอะไรนายปลดปล่อยมาให้หมด ระเบิดคำรามหล่มดาว ลากร แรงมากสี่สิบสาม damage ทุกคนเรียบร้อยฮะตายนะทุกคนไม่รอดโอเคทุกคนกันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันทุกคนผมทำการพามาดูคิงห้าตัวนะทุกคนว่าใช้ ulti เท่าไหร่นะผลสรุปคือ fail นะทุกคนดูไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าโซนิกได้ทำการเก็บเรียบนะมันดูไม่ได้จริงฮะทุกคนขออภัยนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคิงหกตัวมาเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะมีเฮแน่นอน หมายถึงบอทไอ้พวกเนี้ยมีเฮเพราะว่าเราตีไม่ได้ไงโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะทุกคนผมได้ทำการไปท้าสู้ด้วยกิลมาสองคนนะเพราะว่าแก้เบื่อไง มาดูคิง ulti มั่วซั่วแล้วไงดูคิง ulti ไม่สำเร็จก็ไปดูการต่อสู้แทนแล้วกันนะ